สวัสดีครับทุกท่าน วิดีโอนี้นำเสนอ การผูกห่วงหูรูดนะครับจากเงื่อน Overhand เห็นไหมครับ หูรูดนี้สามารถขยับความกว้างความยาวของมันได้ แล้วก็ดึงเชือกเส้นหลัก สามารถคล้องยึดกับวัตถุสิ่งของได้อย่างมั่นคงเช่นเดียวกันนะครับอันนี้คือเงื่อนห่วงหูรูดจากเงื่อน Overhand เวลาแก้นะครับ ก็แก้ง่าย เห็นไหมดึงเลือกเชือกเส้นหลัก เห็นไหมครับเรียบร้อย วิธีทำไปรับชมกันเลยครับ ขมวดเชือกแบบนี้เป็นห่วง แล้วพับห่วงเนี้ยมายังเส้นหลัก แล้วดึงเชือกเส้นหลักขึ้นมา ลักษณะนี้ ได้ห่วงคล้องหูรูดแล้วกับเงื่อน Overhand สามารถคล้องยึดได้อย่าง อย่างมั่นคงปลอดภัยนั่นเอง แน่นนะครับ เวลาแก้ออกก็ดึงเชือกเส้นหลัก ต่อไปเป็นการผูกเงื่อนห่วงคล้องจาก Overhand เช่นเดียวกัน เงื่อนที่สองนะครับทำเป็นเงื่อน Overhand ออกมา ได้ลักษณะนี้ หลังจากนั้นใช้เชือกวิ่งวิ่งกลับมาตามเส้นวิ่งนี่แหละ ก็จะได้อย่างนี้ แล้ววิ่งไปข้างล่างนะครับ แล้วก็สอดมาอย่างสองเส้นที่อยู่ในในห่วง Overhand ก็จะได้ประมาณนี้ แล้วดึงเชือก เชือกห่วงนะครับ อันนี้ก็ถ้าพูดตามชื่อเงื่อนก็คือ perfection loop นั่นเองในเงื่อนที่สอง ต่อไปเงื่อนที่สาม เงื่อนที่สามครับ ซึ่งเงื่อนพวกนี้ก็เคยเสนอมาแล้วนะครับ แต่ว่าเราทำเป็นรวมการผูกห่วงคล้องจาก Overhand Overhand Collection นั่นเอง เงื่อนที่สามสุดท้ายนะครับทำเป็น Overhand เช่นเดียวกัน จากนั้นสอด ปลายเชือกเข้ามายังห่วง Overhand อีกครั้งหนึ่ง จะได้ลักษณะนี้ จากนั้นใช้เชือกวิ่งวิ่งไปตาม ปมของ Overhand กลับเข้ามาสอดกลับมายังห่วงอีกครั้งหนึ่ง ใต้เชือกเส้นวิ่ง ก็จะได้ประมาณนี้ จัดเข้าที่ เนี่ยจะได้แบบ จะรัดถักสานกันเป็นรูปสวยงาม อันนี้จากเงื่อน Overhand เห็นไหมครับ ปมคงที่ มั่นคงปลอดภัยเช่นเดียวกัน ขอบคุณที่รับชม หากวิดีโอนี้มีประโยชน์ ฝากกดถูกใจ กดติดตาม กดแชร์ หรือคอมเมนต์มาเพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอในครั้งต่อไป สำหรับวิดีโอนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ